สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะวันนี้บีจะพามาชมรถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนถูกนะคะและที่สำคัญราคาขายถูกมากๆนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ J Manual นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะตัวรถสีขาวเดิมโรงงานเป็นรถปีคศ สองพันสิบแปด จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะบีบอกได้เลยนะคะว่าราคาขายถูกมากๆและที่สำคัญฟรีดาวน์ค่างวดผ่อนถูกๆไปเลยได้เป็น โตโยต้ารีโว่ Smart Cab รถกระบะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมออปชันภายนอกและภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะว่าออปชันจะมีอะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนมาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้ารีโว่สามชั้นแบบนี้นะคะเป็นกระจังหน้าเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะลูกค้า สำหรับด้านข้างตัวรถของเรานะคะลูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมอ่าล้อนะคะเป็นล้อเดิมโรงงานนะคะลูกค้าและก็มาพร้อมนะคะลูกตัวโลโก้ติดคำว่า Hilux อยู่ด้านล่างกระจกแบบนี้นะคะและที่สำคัญสำหรับคันนี้มีไฟเลี้ยวที่แก้มฝั่งซ้ายและขวาของตัวรถนะคะ มาพร้อมชุดแต่งที่เป็นตัว คิ้วนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะแล้วก็คันนี้มาพร้อมกุญแจรีโมทระบบระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมที่ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้มาพร้อมกันชนท้ายนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะส่วนไฟท้ายนะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมไฟท้ายสามช่องแบบนี้เลยนะคะลูกค้าและสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรีโว่ไฟท้ายสองข้างนะคะ มาดูกันต่อที่ อ่ะตัวด้านหลังกระบะนะคะสำหรับด้านหลังกระบะของเราก็คือติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคะสำหรับด้านท้ายกระบะของเราไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะก็คือยังเดิมโรงงานมากๆรอยเม็ดอาร์ คิว ซี ก็คือยังอยู่ครบทุกจุดนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะว่าออปชันจะมีอะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าส่วนตัวเบาะของเขาก็จะมาพร้อมเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะลูกค้าเบาะคู่หน้านะส่วนเบาะแคปด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้า แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมาพร้อมคอนโซลด้านหน้าที่มาอ่าพร้อมคอนโซลที่เป็นสีดำนะคะคันนี้มาพร้อมพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้ากระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้ากุญแจเป็นกุญแจรีโมทระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เสียบสาย อาร์ ยู เอส บี ได้นะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบลูทูธเล่นเครื่องเสียงผ่านรถยนต์ได้เลย หรือจะบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกผ่านเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้เช่นกันนะคะ มาต่อที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า และก็มาพร้อมระบบเกียร์ที่เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อมาพร้อมตัวเกียร์หก speed นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูที่เครื่องยนต์ด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์จะสวยและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะมาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์จากศูนย์โตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็คือเดิมโรงงานไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์ว สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถของเรานะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้จะมาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องนะคะ ก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ J Manual นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศ สองพันสิบแปด จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพันสามร้อย บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีให้นะคะหนึ่งนะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนให้เลยสองนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็ม และก็สามนะคะ มีรับประกันหลังการขายหรือ warranty หลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สี่นะคะ ส่งมอบรถได้ทั่วไทย ออกรถได้ทั่วประเทศนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ผ่อนถูกๆ แบบนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะ ติดต่อกันเข้ามาหาบีได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะบีจะพามาชมรถสวยๆกันเพิ่มเติมอีกนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ